อ่ะเดี๋ยวจะเข้าสู่เกมการแข่งขันแล้วนะครับ ตอนนี้ผู้เล่นของทั้งสองทีมก็ เดินลงสู่สนามและบรรยากาศถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ กับแฟนบอลที่สนามดราก้อนโซลาร์พาร์ค
เกมกำลังจะเริ่มครับ
เอาละครับ บรรยากาศที่สนามก็คึกคักแน่นอนแล้วครับเอาละครับเกมเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ เกมสำคัญเลยครับรอบแปดทีมครับบีจีบุกจากขวาไปซ้ายครับเริ่มมาก็พยายามเปิดใส่ก่อนเลย พยายามจะแหวกครับชวัตไม่ผ่าน อ้าวดานิโลยังเก็บได้โดนจิ้มไว้ก่อนมีโอกาสของสารัตสารัตไหลมาแล้วได้ซัดลูกนี้โอ้โหตรงตัวครับเริ่มมาแค่ห้าสิบเอ็ดวินาทีเท่านั้นครับเกือบไป เกียรติศักดิ์เชียร์มุดมครับ เกียรติศักดิ์คืนย้อนหลังกลับมาให้ไทรอนเปิดยาวมาอันตรายด้วยลูกนี้ปล่อยบอลตกหนึ่งจังหวะแล้วซัดโอ้โหเกือบไปครับล้ำหน้าหรือเปล่าหันไปมองธงอาจจะมีธงล้ำหน้ามาด้วยนะครับ จักรพันธ์ก็ขยับเติมขึ้นมาด้วยครับ อะไรครับ จังหวะของเฟรดดี้โยนมาหน้ากลัวโขกโอ้โหหนึ่งศูนย์ไปเลยครับโอ้โหขึ้นนำเร็วมากครับจังหวะโขกของดานิโล
โอ้โห กลายว่าลูกตั้งเตะของ บี จี ครั้งแรกได้ผลเลยนะครับ แล้วก็กลายเป็นกองหน้าตัวเป้าอย่างดานิโล อาเวสที่ ไม่พลาดครับจังหวะนี้ โอ้เริ่มต้นได้ดีมากครับ บี จี แม้ว่า อาจจะ โดนกดดันจากเกมรุกของทางราชบุรี แต่ว่ามีทีเด็ดจากลูกตั้งเตะครับ โอ้โห โฉบมายอดเยี่ยมมากนะครับ ดานิโลเนี่ยจริงๆไม่ได้อยู่ที่เสาแรก แต่ วิ่งแซงทุกคนเข้าไปแล้วก็โหม่งลูกนี้ โอ้โหกำพลนี่ขาตายเลยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำแล้วครับ
ฟรีคิกของราชบุรี เท้าซ้ายของไทรอนครับให้เจสซี่เดินไปเลย เอาครับให้สัญญาณเพื่อนแล้วไทรอนโยนลูกนี้โด่งไปแล้วครับแล้วก็โอ้โหออกมาจึงชกไปได้ก่อนบอลจังหวะสองเก็บได้ที่เฟรดดี้ ย้อนคืนหลังกลับมาโอ้โหลูกนี้เจอเร่งครับเปิดออกไปเลย อดิศร อดิศร เล่นกับเกียรติศักดิ์ครับไหลต่อมาเอาละครับได้เปิดให้อิบราฮิมข้างในมีสามเลยครับโยนโด่งมาสะบัดโขกโอ้โหไม่ตรงครับจังหวะได้โมงของกรวิทย์
นี่น่าจะเป็นโอกาสที่จะแจ้งเลยครับของทางราชบุรีครับ
เอาดักได้แล้วครับจังหวะแทงให้มีโอกาสเหมือนกันอาริมารอตัวขวามีไหลได้ไหมไหลมาลูกนี้เจสซี่มีโอกาสต้องเปิดเข้ากลางมาแล้วก็กระโดดวอลเล่โดนไม่ดีครับพิสารรับเอาไว้ได้
จังหวะจบของ ลิม่านะครับ
โจทานครับเคลียร์ทิ้งมา วัฒนากรเบิ้ลให้ไม่ดีครับเจสซี่เจสซี่ได้โต้เจสซี่ทางสะดวกแล้วครับเจสซี่ควบมาเองเจสซี่ยังมาอยู่เจสซี่มองข้างในเพื่อนขอไหลมาจังหวะทะลุมากรวิทย์แตะเข้าซ้ายแล้วก็ไหลมาลูกนี้โล่งๆยิงแล้วก็โอ้โหหลุดกรอบครับ โอ้โหมาเตอุสลีมาครับโอกาสทองของเขาในเกมนี้
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับ แฟนๆราชบุรีนี่ เฮเกอร์ไปเลยนะครับโอ้แล้วเป็นเกมสวนกลับของราชบุรีที่ทำได้ดีมากนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ทางขวาของเจสซี่ที่เห็นกรวิทย์เติมมาแล้วครับ กรวิทย์ก็นิ่งมากนะครับในการดึงหลอกแล้วเอาชัวร์ครับเพื่อให้ลีม่าโอ้โห คือเขาไปเลือกซ้ายครับ ที่จะ ไหลมาเนี่ยครับและกลายมาวางเท้าแปรหลุดกรอบเองเฉยเลย
เนี่ยครับไปยืนลายเดียวคู่เซนเตอร์เลย บอลจังหวะสองได้โต้แล้วก็สารัตสารัตดึงจังหวะรอข้างหน้าไดโลขยับแล้วแทงแล้วก็ลูกนี้หลุดไหมสปีดวิ่งหน้าตั้งมาใครเร็วกันดานิโลถึงก่อนดานิโลล็อกแล้วก็ดานิโลยังไงดานิโลซ้ายยิงติดบล็อกก็โอ้โหน่าเสียดายครับดานิโล เกียรติศักดิ์จิมบุดมครับ คืนกลับมาที่อดิศรพรหมรักเกียรติศักดิ์ขยับด้วยครับแล้วทิ้งยาวมาลูกนี้ควบมาแล้วครับแต่ว่าก็ยังทันด้วยหาครับจังหวะเจอสันติภาพให้มาไม่ดีเท่าไหร่แต่ยังได้ครับแย่งกลับมาได้จังหวะมีโอกาสลองซัดลูกนี้แล้วบอลโอ้โหต้องเซฟครับ โอ้จังหวะของพี่สารนะปัดทิ้งออกไปได้
จังหวะ ตัดเข้ากลางแล้วได้ยิงด้วยนะครับจังหวะนี้ นี่ครับบอลไป ฉกบอลมาได้ของกรวิทย์นะครับ โอ้ยเสาแรกนี่บอลมันตกพื้นก่อนนะครับ ทำให้พิสารเองก็ยังต้องผวาปัดทิ้งออกไป
โยนโด่งมาลูกนี้แล้วโมงชงมาได้ได้ยิงลูกนี้แล้วโอ้โหยังติดบล็อกอยู่ครับเอาละครับเราจะได้โต้ด้วยชวัตไม่ไปจ่ายย้อนหลังเพื่อนอภิสิทธิ์ยังได้ครับผู้สินก็เป่าจบครึ่งเวลาแรกไปเลยครับโอ้โห บีจีครับบุกนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์
ประตูจากดานิโล อัลเวสครับทำให้ บีจี ปทุมกุมความได้เปรียบก่อนนะครับ ในเกมครึ่งแรกของรีโวคัพครับ
กลับมาลุ้นกันต่อนะครับเกมครึ่งเวลาหลังครับอีกสี่สิบห้านาทีครับ เนี่ยครับนี่การยืนตอนเขี่ยเนี่ยกฤษดานี่คือเล่นหลังสามไปแล้วนะครับเนี่ย
<laughs> เป็นเซนเตอร์แบ็กอีกหนึ่งคนไปแล้วนะครับ
แต่ก็อย่างว่าแหละครับเพราะว่าราชบุรีนั่นเป็นฝ่ายที่เอาแล้วดักได้จังหวะนี้บีจีได้โต้แล้วแล้วให้ดานิโลมาก่อนดานิโลก็ต้องพยายามเต็มที่คือเรามาสันติภาพไม่ผ่านนี่ครับสองจังหวะเลยครับที่โดนปาร์คจุนฮองครับดักไว้ได้
ออกไปปฐมพยาบาลข้างนอกก็ลงน้ำหนักได้นะครับเกียรติศักดิ์
คืนกลับมาลูกนี้เอาละครับดานิโลหยอดมาหลุดเลยครับจับบอลอภิสิทธิ์ล็อกเข้าซ้ายไหลมาโล่งๆแล้วโอ้โหโดนสไลด์ขวางไว้ก่อนครับ โอ้สำคัญเลยครับการขวางของโจนาธานในจังหวะนี้ครับ พลิกได้ครับไทรอนไทรอนวนกลับมาใหม่เอาละครับเจสซี่เล่นกับกรวิทย์มีโอกาสได้หยอดโด่งลูกนี้เอาแฮนด์บอลสิไม่ว่าอะไรโยนอีกทีนึงแล้วก็จับบอลสุดท้ายไม่ได้ยิงอีกครับโอ้โห มาดิอุสครับแต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้ลุยต่อสัญชัยสัญชัย สัญชัยคืนกลับมาแล้วหนึ่งสองบอลไม่ค่อยเชื่องเท้าเกียรติศักดิ์ข้างหลังเติมมาแล้วครับปาจูทองมองขวาสุดแล้วก็ยอดโด่งก็ลึกเกินไปซะอีกครับจะให้กับกรวิทย์ทัศา
อืม เป้าคือกรวิทย์นะครับ
จังหวะให้มาอีกทีนึง สัญชัยต้องโยนครับแล้วก็เอาจังหวะนี้โอ้โหกฤษดาไปเบียดมาได้เอาจ่ายพลาดครับสัญชัยมีโอกาสแล้วล็อกเข้าขวาต้องระวังจังหวะนี้แต่ว่าเอาโอ้โหเกือบไปครับ โอ้โหพิสารรับจังหวะนี้ยัง เรียกได้ว่าบอลมันหลุดออกนอกกรอบไปได้
หลอกว่าจะดึงเปิดด้วยซ้ายนะครับ แล้วก็มาหักเข้าขวาจังหวะเคลียร์มาไม่ขาดนะครับ ตรงนี้ของทางกฤษดา ครับดึงหลอกอิรฟานแล้วยิงขวาไม่ถนัดนะบอลมันตกพื้นก่อนนะครับทำให้พิสารเองก็ กะจังหวะบอล ต้องระวังนิดนึงครับตัดสินใจที่จะ ใช้หน้าอกออกหลังไปครับเตะมุมครับของราชบุรีครับ เป็นโดยไทรอน
ไทย ไทรอนโยนมาน่ากลัวแต่ว่าโหม่งเชือกออกมาก่อนบอลสองซ้ายกดมาไม่ดีแล้วดีอีกทีนึงก็ยังติดบล็อกอยู่ จะฟ้องว่าเป็นลูกล้ำหน้าแต่ผู้ตัดสินให้เตะมุมครับ
อืมเป็นชวัฒน์นะครับจังหวะสุดท้าย
คือนำอยู่ก็จริงแต่ว่าลูกเดียวก็ยังต้องลุ้นนะครับโยนมาสะบัดโหม่งแล้วโอ้โหเกือบไปครับแต่ล้ำหน้าก่อนครับธงมา
จังหวะขยับโหนี่เงียบกริบเลยครับวันนี้มาติอุสลิมา โอ้แล้วจังหวะของเขาแต่ละจังหวะนี้ก็ ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ จังหวะโฉบหม่งได้ก่อน คือคนล้ำนี่ไม่น่าใช่ลิมาด้วยนะครับอาจจะเป็น ปาร์คจุนยองครับที่ขยับไปก่อนนะครับ
ไม่ต้องเล่นสั้นแล้วครับพี่สารบอกขึ้นไปเลยครับ หยอดโด่งดีกว่าครับเป้าอยู่ที่ใคร จังหวะมงเช็ดแล้วก็เอาแปะให้ลูกนี้นะยังได้อยู่เฟรดดี้เฟรดดี้เจอไล่มาพลิ้วหนีมาได้ครับข้างในมีสองเฟรดดี้เลือกใครเฟรดดี้เปิดเข้ากลางเอาสไลด์แล้วก็เรียบร้อยครับแบบนี้ Chanathip Songkrasin ครับยิงให้บีจีหนีเป็น สองศูนย์ ไปแล้ว
โอ้โห วันนี้ต้องชมเฟรดดี้วาเลสเลยนะครับ การ ทะลุเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ เลือกตัวจ่ายครับ มาแล้วครับประตูที่ ตอกย้ำให้ บี จี เล่นง่ายขึ้นเยอะครับ หลังจากที่โดนกดดันอยู่นานกับการนำแค่ประตูเดียว เล่นด้วยความอดทนจริงๆครับ คือพอมีชนาธิป มาเนี่ยเรื่องของความเป็นตัวรุก ก็มีมากกว่าวิสิตอยู่แล้วนะครับฝั่งซ้าย จังหวะแปะให้ตรงนี้ของทางสันติภาพเนี่ยเหมือนจะโดนไม่ดีนะครับแต่ว่า บอลมาถึงเฟดดี้แล้วก็ชากหนีกิติศักดิ์แล้วเปิดเนี่ยโอ้จังหวะก็เป็นใจด้วยครับเมื่อจังหวะสกัดของทางโจนาธานเนี่ย มันกลายเป็นหยุดบอลที่ฝั่งของกำพลกำลังจะดักนะครับ บอลนี่มันไปหยุดนิ่งอยู่หน้าปากประตูแบบนั้นครับ ก็ไม่มีปัญหาสำหรับเจ้าเจครับที่ ยิงลูกนี้เข้าไปครับ
โจทาน หยอดโด่งมาเลย โอ้โหหยอดแบบนี้ก็เสร็จอีกสารครับแทงต่อมาธีรศิลป์อ่าแล้วครับลูกสามมาไหมธีรศิลป์ดึงจังหวะรอชนาธิปอยู่ขวาสุดมีสองเลยธีรศิลป์เห็นหรือยังเห็นแล้วหยอดโด่งมาโดนมงสกัดไว้ก่อนชนาธิปจับแล้วก็ให้ต่อมาสารัตซ้ายมีสารัตคืนออกมาธีรศิลป์โอ้โหทำอะไรยังไม่ยิงธีรศิลป์ธีรศิลป์ใจชนาธิปก็ไม่ได้ครับโอ้โห ยังเก็บได้ซ้ายพิธีวัฒน์กดก็ติดเซฟชนาธิปยิงหรือยังยิงแล้วก็เรียบร้อยครับสามประตูต่อศูนย์ครับเอาจนได้ครับชนาธิป
โอ้โห นี่ต้องบอกว่ายิงจนเหนื่อยครับโอ้โห แต่สุดท้ายเอา กลายเป็นประตูที่สามจนได้นะครับ <laughs> ก็ต้องชมฝั่งของราชบุรีที่ก็ก็ลงไปช่วยกันรับกัน แต่สุดท้ายเอาไม่อยู่ครับ ความเด็ดขาดของทาง บี จี วันนี้ จุดเปลี่ยนของเกมเลยนะครับพวกเขาเล่นเกมรับด้วยความรัดกุมและเหนียวแน่นครับแล้วก็ ด้วยสถานการณ์นะครับ ราชบุรีต้องเดินหน้าขึ้นบุกเนี่ย พื้นที่ในเกมรุกและก็แน่นอนครับเหล่าตัวสำรองที่ลงมานี่คุณภาพทั้งนั้น จริงๆน่าจะจบตั้งแต่ตรงนี้แล้วครับโอ้ธีรศิลป์นี่ไป ยิงบอลไปติดเอง ยิงจังหวะแรกเนี่ยมี จิรวัฒน์นะครับที่เคลียร์จากเส้นกำพลทุบออกมาโอ้โหเจได้วางเท้าขนาดนี้ ไม่เหลือแล้วครับ ช่วยกันเต็มที่แล้วนะครับฝั่งของทาง ราชบุรี ได้ง้างขนาดนี้ประตูที่สองของชนาธิปครับในเกมนี้
ลุยมาต่อครับจิรวัตร โยนโด่งก็ไม่มีอะไรอีกครับ
คือปัญหาในเกมนี้ของราชบุรีเลยนะครับคือ จังหวะจบสกอร์จริงๆครึ่งแรกก็พวกเขามีโอกาสนะครับ ธีรศิลป์นี่ยิงมาทุกรอบนะครับก่อนหน้านี้ยิงสมุทรสาครแล้วก็ชลบุรี
ก็จบเกมครับ ราชบุรีแพ้ต่อ บีจี ปทุมยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อสามครับ
บีจีได้สามประตูครับจากดานิโล อาเวสนาทีที่แปดแล้วก็ตัวสำรองอย่างชนาธิป สรงกระสินธ์สองประตูนะครับนาทีแปดสิบห้าและแปดสิบเก้าครับ